สวัสดีครับผมดร.หนุ่ยนะครับเช้าวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับ กระเป๋าเดินทางมาเล่าให้ฟังนะครับ กระเป๋าเดินทางใบนี้ค่อนข้างมหัศจรรย์ครับ มันสามารถทำเงินถึง30 กว่าล้านบาทหรือว่า2 ล้าน US ดอลลาร์ภายใน 4 เดือนนะครับ เป็นกระเป๋าที่มี innovation มากนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นจากการสังเกตของคนคนหนึ่งนะครับเอาละครับ กระเป๋ามหัศจรรย์ใบนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามในบทความต่อไปนี้นะครับ บทความที่ผมจะนำเสนอนะครับมีชื่อว่า This startup sold 2 million worth of sleek smart suitcases in its first 4 months นะครับคนที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนี้ก็คือ มิสเตอร์โจสยูดาสกินนะครับเป็น CEO ของบริษัท Raden ซึ่งเป็นคนที่พัฒนากระเป๋าเจ้ากระเป๋ามหัศจรรย์ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับเรามาดูว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเขาถึงคุณโจเนี่ยสามารถพัฒนากระเป๋าตัวนี้ขึ้นมาแล้วมันแตกต่างจากของชาวบ้านอย่างไรนะครับ มาดู สิ่งนี้เป็นผมถือว่าสิ่งที่อยู่ในสไลด์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องที่มีนัยยะสำคัญมากที่สุดของ ตัว บทความนี้เลยนะครับที่ผมกำลังรีวิวอยู่ก็คือการสังเกต นะครับคือคุณโจเนี่ยนะครับ เขา ก่อนที่เขาจะพัฒนากระเป๋าเนี่ยเขาก็ไปดู นั่งสังเกตอยู่ที่สนามบินนะครับก็ดูพฤติกรรมของคนเดินทางที่เดินทาง ด้วยเครื่องบินนะครับตาม สนามบินต่างๆเขาสังเกต สิ่งสำคัญสองอย่างข้อสังเกตสองอย่างที่เป็นปัญหาของ คนเดินทางนะครับที่ต้องมีกระเป๋าหนึ่งอันแรกอะไรคือพยายามใส่ของในกระเป๋าให้มากที่สุดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักเกินหรือเปล่านะครับก็เป็นเรื่องปกติคือ เดินทางก็ต้องอยากเอานู่นเอานี่ซื้อของช้อปปิ้งนู่นนี่มาใส่ในกระเป๋านะครับเพื่อจะได้ขนกลับบ้านให้มากที่สุดนะครับ สิ่งสังเกตข้อที่สองเขาคือ เวลา มารับกระเป๋าสมมติลงจากเครื่องแล้วก็ต้องมาเข้าคิวแล้วกระเป๋าคนก็จะมาเบียดเสียดกันที่ไอ้ทางสายพานเป็นจำนวนมากนะครับก็เบียดเสียดยัดเยียดอะไรกันแล้วก็ บางทีกระเป๋าหงกระเป๋าหายก็ว่ากันไปนะครับนี่คือสิ่งที่CEO ของ Raden เขาได้สังเกตออกมานะครับจากสิ่งที่เขาสังเกตก็ทำไงต่อครับ เขาก็ดีไซน์กระเป๋าออกมานะครับ ชื่อว่า Raden Suitcase นะครับ ก็เป็นกระเป๋าของบริษัท Raden นั่นเอง นี่จะเห็นว่า เป็นกระเป๋าถือที่มีความสวยงามนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในนี้ก็คือเป็นโชว์รูมของ Raden Suitcase นะครับ ซึ่งอยู่ในนิวยอร์กซิตี้ในโซโหนิวยอร์กซิตี้ แต่อยู่ที่ไหนไม่สำคัญคือ มันเป็นกระเป๋าที่มีความสวยงามนะครับ ดูเท่ดูดีไซน์เหมือนกับพวก Apple โทรศัพท์มือถือ Apple Apple Watch ต่างๆ พวกนี้จะใส่ดีไซน์เข้าไป แต่นอกเหนือจากดีไซน์มันมีอะไรอีกครับ อันนี้ก็เป็นภาพอีกอันหนึ่งเป็นโชว์รูมของเขาดูมันทันสมัยโก้เก๋ นะครับ สิ่งที่ใส่เข้าไปคือเทคโนโลยีครับ มันยังไงครับ สิ่งที่ใส่เข้าไปนะครับ มันสามารถชั่งน้ำหนักตัวมันเองได้ คือแทนที่เราจะมานั่ง เอ๊ะโหหนักเท่าไหร่พอไหมเดี๋ยวมันจะเกินจะโดน เรียกเงินที่หนักเกินหรือเปล่า ก็สามารถ self weight คือตรวจสอบน้ำหนักได้นะครับ มี built-in battery ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ มี GPS รู้ว่ากระเป๋าอยู่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือช่วยแก้ปัญหาแรกคือก็ไม่ต้องกังวลว่ามันเกินหรือไม่เกิน ถ้าเกิดเกินเราไปซื้อกระเป๋าใหม่อันที่ไปแล้วจะไปโดนค่าปรับ น้ำหนักเกินนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ได้ทุกที่ อันนี้ก็แก้ปัญหาได้ เกี่ยวกับเรื่องแบต เกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับ GPS รู้ว่ากระเป๋าอยู่ที่ไหน ก็ไม่จำเป็นต้องไปคอย ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสบางทีเรื่องกระเป๋าหายนี่ก็ลืมไปได้เลยนะครับ เพราะว่า มันสามารถที่จะรู้ได้ว่ากระเป๋าอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็มี electronic lock นะครับ ก็คือแถวแถวอยู่แถวนี้นะครับ ที่สำคัญคือทุกอย่างที่ผมกล่าวไปคือ self weight GPS electronic lock built-in battery ทุกอย่างมัน control ผ่าน mobile app ก็คือมือถือเครื่องนี้นะครับ เวลายกที มันก็จะทำให้รู้ว่าหนักเท่าไหร่นะครับ รู้อยู่กระเป๋าที่ไหน ดูผ่านมือถือทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ ดีไซน์กับเทคโนโลยีนะครับ กลับมาดูนะครับ ด้วยดีไซน์ที่โก้เก๋นะครับ ดังที่เห็นในภาพ บวกกับเทคโนโลยีที่ add ไป ซึ่งสามารถแก้ปัญหาให้กับ ลูกค้าได้นะครับ ก็ทำให้ภายใน 4 เดือนแรกเนี่ย ก็ทำยอดขายได้ถึง 2 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 60 กว่าล้านบาทอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังที่กล่าวไปนะครับ สิ่งที่อยากจะ point out นะครับ หรือว่าโฟกัส สาระสำคัญของบทความนี้คืออะไรบทก็คือในเรื่องของ การสังเกตว่าลูกค้าเจอกับปัญหาอะไรนะครับ ดังที่กล่าวไปคือ CEO ของ Raden เนี่ยคุณโจเนี่ยเขาก็ไปสังเกตว่า พฤติกรรมของคนเดินทางเนี่ยมีปัญหาอะไรนะครับก็คือเรื่องน้ำหนักกระเป๋า 2ต้องมาเสียเวลาคอยกระเป๋าหายนะครับเขาก็เลยสร้าง solution มาดังที่กล่าวไปคือสร้างกระเป๋าที่สามารถแก้ปัญหาพวกนี้เอาเทคโนโลยีเข้าไปใส่ดีไซน์สวยๆเข้าไปใส่นะครับเพราะคนชอบความสวยคนชอบความสบาย นะครับมันก็นำไปสู่การขายของได้นะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่องไม่จำเป็นจะเฉพาะกระเป๋าอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันเรื่องการทำงานนะครับ รู้แล้วแต่ ต้องใช้การสังเกตและตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ซึ่งลูกค้าเป้าหมายของท่านอาจจะเป็นเจ้านายท่านหรืออะไรที่เขามีปัญหาแล้วเราใช้ skill ในการ ช่วยเจ้านายแก้ปัญหา อาจจะเอาเทคโนโลยีมาช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สาระสำคัญคือคุณต้องเห็นปัญหาและคุณต้องพยายามหา solution นะครับ นี่คือสิ่งที่พยายามจะนำเสนอในบทความนี้ นะครับ โดยเฉพาะพวกธุรกิจเริ่มต้นใหม่เนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ปัญหาของลูกค้าอะไรเนี่ยจะเป็นไกด์ที่นำไปสู่ว่าเราจะ พัฒนาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่กระจ่างว่าปัญหาของลูกค้าคืออะไร product เราก็จะกว้างๆ เราก็จะตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าลำบากหน่อย แล้วก็นำไปสู่การขายที่อาจจะไม่ success นะครับ มาดูต่อไปนะครับ ก็คือดังที่กล่าวไปครับ คือจากการสังเกตและเห็นปัญหาของลูกค้าดังกล่าว ก็นำมาสู่การเอาเทคโนโลยีมา add เข้ามาสู่กระเป๋า ทั่วๆไป จากกระเป๋าทั่วๆไปกลายเป็นกระเป๋าที่มีเทคโนโลยี แล้วก็มี sleek design นะครับ ก็คือเป็นกระเป๋าที่สวย สวยถูกใจ ตอบสนองแก้ปัญหานะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ Raden บริษัท Raden โดยมิสเตอร์โจนะครับ CEO ก็ได้คิดค้นพัฒนาขึ้นมา กระเป๋าของ Raden Suitcase เนี่ยก็คือเป็น the world's first smart carry-on suitcase นะครับ จะเห็นว่ามันเชื่อมต่อกับมือถือนะครับตอนนี้ทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็เชื่อมต่อมือถือหมดนะครับแท็กซี่อะไร Grab Taxi นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ เป็น Raden Suitcase มีแอปพลิเคชันควบคุมผ่าน mobile นะครับ ก็คือเอาเทคโนโลยีเอาดีไซน์ก็ไปใส่นั่นเอง ก็เกิดเป็น product ใหม่ต่อแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับ2 เดือน4 เดือนก็หมดไป 60กว่าล้านนะครับ ก่อนที่จะจบนะครับ ผมก็ อยากจะพูดย้อนกลับไปเกี่ยวกับเรื่อง innovation ซึ่งผมเคยนำเสนอเมื่อสัปดาห์ถึง สัก2สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมพูดถึงเรื่อง innovation มันมีด้วยกัน4เรื่องคือ Business Model Innovation Product Innovation Operational Innovation แล้วก็ Customer Experience Innovation นะครับ ผม ในเคสของกระเป๋า Raden Suitcase เนี่ยนะครับก็คือ เราเห็น อะไรก็คือตัว Business Model Innovation คือกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าเดินทางเนี่ยมีมาเป็นร้อยปีแล้วผมว่านะครับแต่ด้วยการที่ Raden เขา CEO ของ Raden เขาไปเห็นปัญหาของคนเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยเขาก็ develop business model ขึ้นมาก็คือต้องการสร้าง ทำกระเป๋าที่ high เอาเทคโนโลยีเข้าไปใส่มีดีไซน์สวย เพื่อไปแก้ปัญหาให้กับ customer นะครับเพราะทุกอย่างมันขึ้นจาก customer หมดนะครับจากกระเป๋าก็นำไปสู่การจาก business model ว่าจะทำอะไรยังไง จะแก้ปัญหาลูกค้าได้อย่างไรนำไปสู่การพัฒนา Product นะครับ นำไปสู่การ ผลิต Product หรือ operate กระบวนการอะไรก็แล้วแต่ที่นำไปสู่การส่งมอบคุณค่าให้ลูกค้าเพื่อให้ได้เป็นผลกำไรเป็นยอดขายเข้ามานะครับ แล้วก็ customer experience innovation ก็แล้วแต่ว่าทาง Raden จะมีเทคนิคกลยุทธ์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะพูดก็คือ innovation ไม่ใช่เป็นสิ่งอะไรที่จำเป็นต้องโอ้โหแบบสุดไฮเทคทำยาก แต่ทุก innovation เริ่มต้นจาก เราเข้าใจความต้องการหรือปัญหาของลูกค้ามากแค่ไหนนั่นเองนะครับ เอาละครับก็ นั่นคือบทความนะครับ ซึ่งมีสาระสำคัญ ที่เกี่ยวข้อง กับ innovation ที่เกี่ยวข้องกับ ถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรสักอย่าง เราต้องเข้าใจความต้องการของลูกค้า ซึ่งจะเป็นใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องการทำงานในทุกอาชีพ ล้วนแล้วแต่เราต้องแก้ปัญหา หรือว่า solve something ให้กับ someone นะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านสามารถเอาหลักการข้อสังเกต นะครับ ประเด็นต่างๆที่ผมนำเสนอในบทความนี้ เอาไปใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวัน และก็การทำธุรกิจ โดยเฉพาะคนที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจ หรือว่าต้องการจะเป็นสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ย อันนี้คือหลักการที่สำคัญมากครับ โอเคครับสำหรับเช้าวันนี้ผมขอจบบทความเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปครับ สวัสดีครับ